Queen LISA ฉลองยอด Follow ห้าสิบ ล้านผู้ติดตาม บนแพลตฟอร์ม Instragram กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนรับไปด้วยกันนะฮะ เข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะพากันไปอ่านคอมเมนต์เกี่ยวกับความคิดเห็นนะฮะ กับน้องลิซ่าที่ยอด Follow ห้าสิบ ล้านนะครับผม ไปดูกันด้านฝั่งความเห็นเลยแล้วกันนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่งนะฮะได้ตอบกลับว่า ราชินีแห่งวงการป๊อปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการเคป๊อปที่เคยผลิตมา ความเห็นที่สองนะครับผม ยินดีกับลูกสาวด้วย ขอให้หนูเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้มีคนรักและเอ็นดูหนูเยอะๆ รักและลิสที่สุดเลยนะฮะ ความเห็นที่สามนะครับผม ปังจนผีบ้านผีเรือนออกมาสยอง นึกถึงวันก่อนแอนตี้บอกยอดฟอลร่วง คือราคาที่ต้องจ่ายคือ ห้าสิบ ล้านเร็วเวอร์ ความเห็นต่อไปนะครับผม แรงมากน้องลิส อย่างนี้พวกแอนตี้จะเป็นยังไงกันบ้าง เป็นห่วงจัง ยอด ไอ จี เนี่ยเป็นทางหารายได้ส่วนตัวที่รับแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยนะ ยินดีกับน้องลิซ่า ห้าสิบ ล้าน follow และเราก็คือหนึ่งในนั้น จริงๆตอนที่ก้าวขึ้นมาเป็นคนที่ยอดฟอลสูงสุดของ K-POP จำไม่ได้ว่า สิบ ปลายๆหรือ ยี่สิบ ต้นๆ นั่นก็ว้าวมากแล้ว คิดว่าคงจะไปตันอยู่ที่ ยี่สิบ กว่าๆ ไม่เกิน สามสิบ ใครจะไปนึกว่ากระแสไม่ได้ลดลงเลย ยังพุ่งขึ้นต่อเนื่อง จนทำให้แอบคาดหวังไม่ได้ว่าเวลาที่ออกโซโล่ของตัวเอง แล้วถ้ามันปัง พากระแสแรงขึ้นไปอีก จะไปถึงจุดไหน ความเป็นไปได้ไร้ที่สิ้นสุดจริงๆ คนคนนี้ อีกความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม จับมือน้องมาตั้งแต่ยังไม่มี ไอ จี ส่วนตัว จนตอนนี้น้องมี ไอ จี ห้าสิบ ล้านฟอลแล้ว อยากจะบอกว่ารักมากๆ ขอให้น้องลิสใช้ชีวิตให้มีความสุข ได้ทำในสิ่งที่หนูฝันและอยากทำ ไม่ต้องกังวลอะไร เพราะพวกเราจะคอยสนับสนุนทุกๆความฝันของน้องลิส และจับมือเดินไปพร้อมกับหนูนะ ยินดีด้วยจริงๆ คนเก่งนะฮะ อีกความเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม ไวมากๆ สี่สิบเก้า ล้านที่ผ่านมาใช้เวลา สิบสาม วัน ผ่านมาตอนนี้แค่เพียง สิบเอ็ด วัน ห้าสิบ ล้าน แฟนๆของลิซ่าเริ่มขยายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คนใหม่ๆเริ่มรู้จักลิซ่าจากผลงานของลิซ่าที่หลากหลาย ลิซ่า Amazing Solo จะสร้างปรากฏการณ์อะไรให้เกิดขึ้น หลายคนคงตั้งตารอวันนั้น วันของลิซ่า ความคิดเห็นต่อไปนะครับผม ช่วงหลังมาเนี่ยยอดฟอลเกือบเกือบแสนต่อวันตลอด ยิ่งถ้าโซโล่ออกมายอดฟอลน่าจะพุ่งยิ่งกว่านี้อีกแน่นอน ปีนี้น่าจะมีโอกาสทะลุ ห้าสิบห้า ล้านขึ้นไป อยู่อันดับ สี่ ของเอเชียได้ แต่อันดับหนึ่งที่เป็นนักคริกเก็ตชาวอินเดียยอดฟอลโหดมาก ความเห็นต่อไปนะครับผม ยืนหนึ่งของจริง ยอดฟอลขึ้นมา สิบ ล้านภายใน หก เดือน นี่ถ้าปล่อยโซโล่อาจจะ หกสิบ ล้านภายในปีนี้เลย เพราะยอดฟอลรายวันก็เกือบแสนทุกวัน ห้าสิบ ล้านผู้ติดตามก่อนสงกรานต์ไปอีก Amazing มากๆ บอกแล้วว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ ถ้าเป็นลิซ่า สาวน้อยมหัศจรรย์จริงๆ ความดราม่าใดๆ ก็ต้านไม่อยู่ คนมันจะปังอะน้องนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ